ปลาเค็มญี่ปุ่นทำกินเองค่ะ ทอดกรอบๆกินกับข้าวร้อนๆร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าทัย Japan ค่ะ วันนี้ป้าทัยก็จะมาทำปลาเค็มของญี่ปุ่นกินเองค่ะ ปลานี่ก็จะเป็นปลาเนื้อหน้าก้างน้อยค่ะ กินร่อยดีค่ะ เขาจะมีห้างเป็นซ่องแช่สีแดงๆนะคะ ชื่อปลามุซึค่ะ สำหรับไว้ชุบแป้งทอดค่ะ แต่ว่าป้าทัยเอามาทำปลาเค็มค่ะ ราคาก็ถูกดีค่ะ แพ็คละ198 เยนค่ะ เอามาละล้างให้สะอาดเลยนะคะ ไล่ๆน้ำหน่อย แล้วเอาใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำค่ะ เนื้อปลาถ้าเราเปิดน้ำใส่เนี่ยเนื้อปลาจะยุ่ยง่ายค่ะ จะเปื่อยง่ายค่ะ เราก็เอาน้ำใส่กะละมังก้อนแล้วค่อยเอาปลาล้างนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ญี่ปุ่นถ้าจะทำป้าทัยแนะนำนะคะ ให้ทำมือต่อมือไปเลยค่ะ แล้วก็ทำทีละน้อยๆค่ะ เพราะว่าถ้าเลือมานี่กลิ่นเขาก็จะแรงเหมือนกันค่ะป้าทัยทำไป2 กิโลค่ะ ใส่เกลือไป2 ช้อนโต๊ะครึ่ง ตอนแรกก็ใส่ช้อนโต๊ะ1ก้อนนะคะ และคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ค่อยทยอยใส่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าไปเรื่อยๆ เพื่อว่าให้เกลือมันทั่วปลาค่ะ ปลาชนิดนี้ตอนตัวเขายังเล็กอยู่ก็อยู่ตามซอหินในทะเลน้ำตื้นค่ะ แต่พอเขาโตเต็มที่แล้วเขาก็จะลงไปอยู่ในทะเลน้ำลึก 200 เมตรถึง 700 เมตรค่ะ ตาเขาก็จะโตเพื่อรับแสงก็มีปากที่ใหญ่ด้วยค่ะ เขาก็กินเนื้อเป็นอาหารเช่นเนื้อกุ้งเนื้อปลาตัวเล็กๆค่ะ ส่วนตัวใหญ่ๆเขาก็นิยมเอาเนื้อมาทำซาชิมิหรือไม่ก็เอามาต้มมาตุ้นค่ะ เพื่อนๆกินร่อยค่ะ ปลาใส่เกลือเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ถุงแช่ตู้เย็นค้างคืน1คืนนะคะ ป้าทัยตาด้วยมุงตาข่ายค่ะ เขาเรียกมุงคอนโดนะคะ จะมี3ชั้นค่ะ แล้วก็จะมีประตูเป็นซิปเป็นตาข่ายที่ๆนะ แมงวันเข้าไม่ได้ค่ะ ถ้าจะเอาปลาเลี้ยงในบ้านก็เอากระดาษรองข้างล่างสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำปลามันจะหยดค่ะ เดี๋ยวจะกลิ่นเหม็นจะติดบ้านค่ะ มุงคอนโดในอินเทอร์เน็ตใน Shopee ก็มีขายนะคะ ปลาเค็มนี้ถ้าเราตากเสร็จแล้วเรากินไม่หมดเราใส่ตู้เย็นเนี่ย ปลาเขาก็จะชื้นมันจะมีกลิ่นนะคะ เพื่อนๆก็ป้าทัยแนะนำให้ตากเสร็จแล้วทอดให้หมดกินหมดไปเลยค่ะ แต่ถ้าตากแดดเดียวแล้วก็เอามาทอดในวันนั้นเลยทอดให้หมดเลยนะคะ ทอดให้กรอบไปถึงก้างเลยก้างก็กินได้เนี่ยอาจจะร่อยมาเลยค่ะ
Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's
ถ้าได้สักครึ่งวันทีนี้เราก็พลิกกลับด้านใต้อีกด้านหนึ่งเลยค่ะ เพื่อให้ปลานี่แห้งเท่ากันค่ะ
Be living free. All together, one and all. All together, one and all. All together, one and all. Let's live.
ทอดกินกับข้าวสวยร้อนๆถ้าว่ากับข้าวเหนียวก็อร่อยดีค่ะสำหรับวันนี้ป้าไทยก็ขอจบคลิปการทำปลาเค็มไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะและขอขอบพระคุณมากเลยที่ติดตามรับชมป้าไทยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ